ตอนนี้เราก็เข้าสู่เส้นทางที่จะไปอุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับ เราจะไปชมดอกกระเจียวกันครับ ไปกันต่อครับ อีก 50 กิโล ไป
ก่อนอื่นเลยก็ขอแรงสนับสนุนครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ Ning แฮมเที่ยวไหนไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้เราเริ่มต้นเดินทางจากอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ เราจะไปเที่ยวที่ทุ่งดอกกระเจียว อุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับ อยู่ที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเช่นเดียวกัน ระยะทางก็ตกแล้วประมาณ 180 กิโลครับ ตอนนี้เราก็ขับมาได้ประมาณ 140 กิโลแล้วครับ อีก 40 กิโลไปกันต่อครับ ไปครับ ทุ่งดอกกระเจียวก็จะมีอยู่ 2 แห่งครับ อีกแห่งหนึ่งก็คืออุทยานแห่งชาติไทรทองครับ ก็อยู่ในชัยภูมิเช่นเดียวกัน แต่เราผ่านมาแล้วครับ วันนี้เราจะพาไปชมทุ่งดอกกระเจียวที่อำเภอเทพสถิตครับ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ไปกันต่อครับ
ตอนนี้เราก็ขับเข้ามาถึงทางเข้าบริเวณอุทยานแห่งชาติป่าหินงามแล้วครับ เราต้องผ่านด่านเก็บเงินครับ ทางเข้าอุทยาน อะไรบ้างผู้ใหญ่ 40 บาท ผู้ใหญ่ 40 รถยนต์ 30 คนเดียวครับ
คนเดียวก็80 บาทจ้า
80 บาท
ค่ารถ30ค่าคน40ค่าประกัน10 บาท
ครับผม ครับ
10 บาททอน20ขอบคุณค่ะใช่ไหมคะ
วันนี้เราเอารถเก๋งมาครับ ก็เสียค่ารถ 30 บาท ค่าเข้า 40 รวมไปถึงค่าประกัน 10 บาทครับ ทางเข้าอุทยาน ตอนนี้เราไปหาที่จอดรถ และต้องขึ้นรถรางของทางอุทยานขึ้นไปชม บริเวณป่าหินงาม รวมไปถึงทุ่งดอกกระเจียวครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ไปครับ
ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรถรางแล้วครับ ไปกันหลายๆคนครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเข้าสู่อุทยานแห่งชาติวัง
ค่ารถราง 20 บาทครับ ก็สามารถ
เพียงวัด
ขึ้นไปชมได้หลายๆจุดครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะหนูชื่อว่านางสาว
เราก็ผ่าน ข้างทาง บริเวณ
เคียวทอง
หลายๆจุด
เป็นมัคคุเทศก์อยู่ที่อุทยานแห่งชาติ
มีมัคคุเทศก์ ให้คำแนะนำ
ที่ให้บริการนำทาง
รวมถึง
จุดส่วนวันหยุด
อธิบายให้ความรู้ครับ
ก็จะให้น้องๆนะคะชม
เดี๋ยวเรา ไปชมกันต่อครับ
โรงเรียนปีชาวิริยะศึกษา ซึ่งมัคคุเทศก์ให้ความรู้ที่นี่ค่ะ
ใครที่ชอบแนวแคมปิ้งก็สามารถมากางเต็นท์
ค่ะขออนุญาตชี้แจง
พักแรมได้ครับ
ได้นะคะรถรางของเรานะคะขาขึ้นจะมาจอดเพียงจุดเดียวเท่านั้นคือจุดชมวิวผาสุดแผ่นดินค่ะส่วนขาลงนะคะจะจอดทั้งหมด3จุดได้แก่ทุ่งดอกกระเจียวบ้านหินหมอกและวังหินงามค่ะและทุกจุดนะคะก็จะมีรถราคอยวิ่งรับส่งตลอดค่ะ
วันนี้ก็ มีเยอะเลยครับ
สำหรับทางฝั่งซ้ายมือนะคะจะเป็นลานกางเต็นท์ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่อยากจะมาสัมผัสแสงหมอกในยามเช้าหรือว่าอยากชมพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นก็สามารถกางเต็นท์ของทางได้บริเวณนี้เลยค่ะหรือว่าหากนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะที่ไม่มีเต็นท์ก็สามารถติดต่อขอเช่าเต็นท์ได้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแห่งชาติด้านล่างได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ ในจุดแรกที่รถรางมาจอดครับ ก็จะเป็นผาสุดแผ่นดินครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศผาสุดแผ่นดินกัน ผาสุดแผ่นดินก็จะเป็นรอยต่อของ3ภาคครับ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคเหนือครับ ภาคกลางก็อยู่ที่จังหวัดลพบุรีครับ ภาคอีสานก็ ที่ ตั้งของอุทยานเนี่ยนะครับ จังหวัดชัยภูมิ ภาคเหนือก็จะเป็น จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ตอนนี้ก็มาชมนักท่องเที่ยว ปลูกป่าครับ ยิงเมล็ด ของ พันไม้ครับ ยิงไปไกลๆ แต่เราก็มาชมบรรยากาศ หมอกหนามากครับ บริเวณผาสุดแผ่นดิน ลมก็แรงด้วย เย็นสบายครับ จากผาสุดแผ่นดินครับ เราก็เดินเท้าไปอีก 350 เมตรครับ เราจะไปชม ความงดงามของทุ่งดอกกระเจียวครับ เราจะเดินผ่าน บริเวณป่าครับ ขณะนี้ก็หมอกหนามากครับ สดชื่นและสวยงามครับ เต็มไปหมดเลยครับ สวยงาม ขณะนี้ก็เป็นบรรยากาศ ทางเดิน ไปทุ่งดอกกระเจียวครับ ผ่าดงหมอก เย็นสบายครับ นี่เราก็เดินมาถึงแล้วครับ ทุ่ง ดอกกระเจียว ตอนนี้หมอก หนามากครับ ก็มองเห็นดอกกระเจียวประปรายครับ ในจุดนี้ก็จะมองเห็นดอกกระเจียวมากมายครับ สวยงาม แต่เราไม่สามารถเดินลงไปด้านล่างได้ครับ ทางอุทยานก็จะมีสะพาน ทำเป็นทางเดินให้ครับ เราก็ได้เก็บบรรยากาศ ถ่ายรูปไว้ครับ สวยงามจริงๆ หลังจากที่เราชมดอกกระเจียวแล้ว เราก็เดินลงมาอีกครับ ก็จะเป็นลานหินหน่อครับ เป็นหิน ที่มีอายุเก่าแก่ครับ ก็สวยงามเหมือนกันครับ บริเวณนี้ก็สามารถ นั่งรถมา จอดชมได้ครับ แต่เราเดินเท้าเอาครับ ไม่เป็นไรออกกำลังกาย เดี๋ยวเราจะไปชม ลานหินอีกจุดหนึ่งครับ คือป่าหินงามครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ไปครับ เราก็ต้องนั่งรถรางขึ้นมาอีกในจุดหนึ่งครับ ก็จะถึงลานหินงามครับ ก็ต้องเดินต่อไปอีกประมาณ 150 เมตรครับ ไปกันครับ นี่ครับที่เราเห็นนี่คือ หินทรงถ้วยฟีฟ่า ไปครับเดี๋ยวไปชมใกล้ๆกัน นี่คือทรงหิน ถ้วยฟีฟ่าเวิลด์คัพครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น หินรูปทรงต่างๆครับ แปลกตาแต่ก็สวยงามดีครับ นี่ก็จะเป็นหินเรดาร์ครับ ที่หลายๆคนรู้จัก สวยงามครับ นี่ครับเราก็ มาถึงหินรา ช้างเอราวัณครับ สวยงามงดงาม มีหลายจุดครับเดี๋ยวไปชมกันต่อ บริเวณลานหินงามก็จะเป็นหินรูปทรงต่างๆ แต่ก็ อยู่ไกลกันครับ ก็เดินระมัดระวังสักนิดนึง เดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นหินราชสีห์ครับ ที่เราเห็นหินโดขึ้นมาก็คือมอหำตั้งครับ ที่โด่งดัง ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับ เรามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม มาชมทุ่งดอกกระเจียวรวมไปถึง มาชมหินสวยๆครับ ครับ วันนี้เราก็ได้เวลาเดินทางกลับสมุทรปราการแล้วครับ ไปครับ จบคลิป ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ